ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟกรพัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง Honda CRX ของผมนะครับ Honda CRX คันนี้ผมก็ได้มาจากเชียงกงนะครับ เป็นวันที่ฝนตกเนาะ แล้วผมก็เดินไปที่เชียงกง ตอนนั้นผมก็ไปเที่ยวอยากได้รถสักคันนึง ก็จะเป็น รถที่มันจอดเป็นซากอยู่ ผมก็เห็น เอ๊ะ ผมก็สงสารมันก็ ใจใจในใจก็อยากได้รถสักคันอยู่แล้ว ก็เลย จัดการซื้อมันมา แล้วก็ restore มันมาจนถึงสภาพปัจจุบันนะครับ ครับรถคันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ จากเป็นซากมาผมก็ใช้เวลาบูรณะมันมาประมาณเกือบสี่ปี ก็ตอนแรกเครื่องมันมาก็เป็นเครื่องคาบูนะครับ ก็ค่อนข้างปวดหัวนิดนึง เพราะว่าผมก็ไม่ชินกับเครื่องคาบูด้วย กว่าจะสตาร์ท กว่าจะ มาวิ่งได้ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ หลักๆคันนี้ผมเอามาก็ลงเครื่องใหม่ แล้วก็จัดเซตให้มันนุ่มนวลใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ตอนแรกมาก็เป็นสี two-tone นะครับ ก็เป็นขาวเทา แต่ว่าผมก็แบบเฮ้ยมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ก็เลยจัดการเปลี่ยนเป็นสีขาวที่มันแบบเป็น Mugen ที่เห็นเห็นกันจะมีสีดำเงิน สีแดง แต่ไม่มีใครมีแบบสีขาวแบบโทนล้วนๆอะไรอย่างนี้เลย ผมก็เลือกเป็นสีที่มันใกล้เคียงของมันที่สุดในยุคนั้น ซึ่งเป็นสีขาวอย่างที่เห็นเนี้ยครับ ล้อนี้ก็คือล้อ ซี เอฟ สี่สิบแปด นะครับ ที่ออกมาตรงยุคของมันเลย ก็จะเป็นล้อที่ไว้สำหรับระบายความร้อนสำหรับในสนามแข่งครับ เพราะว่าล้อที่มันดีไซน์เป็น heat sink ตอนวิ่งมันก็จะช่วยระบายความร้อน มี aero disc ซึ่งสามารถเก็บตัว ความร้อนได้สำหรับในวิ่งหน้าหนาว ช่วยเพิ่มอุณหภูมิเบรกเพื่อให้เบรกไปทำงานเร็วขึ้นและดีขึ้นครับ ครับส่วนตัว CRX นี้ก็แพลตฟอร์มส่วนใหญ่ก็จะแชร์กับ Civic Gen สาม หรือว่าตัว ดี เอ Integra ก็จะเป็นตัว Integra ตัวแรกที่เป็นตัวไฟป๊อปช่วงล่างจะใช้กันได้หมด แต่ว่าไฟหรือว่า Body Panel บางส่วนก็ใช้กันไม่ได้ ก็จะเป็นเรื่องจุกจิกนิดๆนะครับสำหรับพวกสำหรับตัว CRX ก็คืออะไรก็ค่อนข้างหา crossover กันใช้ยากมากครับ สำหรับ Honda CRX นี้จะมี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็เวอร์ชันแรกก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นไฟหลุมก่อน หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ แล้วหลัง หนึ่งเก้าแปดห้า ก็จะเป็นตัวไฟเต็มนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ครับ ส่วนในของเรื่อง City Hunter รถคาวารินะครับ ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟหลุมแล้วเป็นไฟกระดกนะครับ จุดเด่นของการขับขี่รถรุ่นนี้ มันจะเป็นรถที่หน้าไว ช่วงล่างที่เป็น torsion bar นั้นสามารถทำให้แบบรถมันกระฉับกระเฉงตอนมุดตอนขับ หรือว่าตอนเข้าโค้งนะครับ จะค่อนข้างมันพอสมควรเลยครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับก็แต่ว่าด้วยน้ำหนักรถมันเบานะครับ ก็การหักอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับ ก็สัมผัสพื้นถนนได้ดีพอสมควรเลยครับก็ด้วยที่ว่ารถคันนี้เป็นรถ แปดสิบ แล้วดูจะเป็นรถที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคน กลมๆอย่างคุณหนอนนี่ จะฟิตเข้าไปในรถคันนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไงผมเชิญคุณหนอนก็ไปลองนั่งได้ดูเลยนะครับ
ได้ครับไปครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Honda CRX นะครับ อยู่กับคุณก๊อฟครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ย เข้ามานั่งเนี่ย ถ้าการขับเนี่ย แปลกสุดแล้วหนึ่ง <laughs> ผมนึกว่าตอนแรกผมจะเข้าไม่ได้นะ แต่ก็พยายามยัดตัวเข้ามาได้อยู่ แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ เห็นคุณก๊อฟบอกว่ามัน inspired by เอฟ วัน
Inspire by เอฟ วัน จริงๆครับ
เออถ้าการปรับเบาะเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากให้มันห่างเนี่ย ตอนเนี้ยมันเลื่อนสุดแล้ว ต้องเอนหลังครับ
เอ็นหลังเอาครับอันนี้
ตอนตอนนี้เราอยู่อยู่ในท่าการขับแบบนอนขับเลยนะครับ
ก็เอฟ วัน จริงๆ Inspire by เอฟ
เอฟวันจริงๆ
วัน
โอ้โห แต่โอ้โห ที่สัมผัสได้คือรถคันนี้มันเบามากฮะ เบาขนาดที่ว่าออกตัวเกียร์สองไม่ต้องลุ้นเลย <laughs> ถ้าจะถอนคลัตช์ขึ้นมาแล้วมันก็ออกตัวได้นะเกียร์สองง่ายๆเลย โอ้โห แล้วก็ ด้วยความที่มันเล็ก บอกเลยว่า การบังคับขับขี่เปลี่ยนเลนอะไรเงี้ย มันดูคล่องนะ คล่องตัว
ใช่ครับคล่องตัวหน้าไว
อื สมัยก่อนยุค แปดสิบ ก็น่าจะเป็น city car ที่สามารถซิ่งได้ เครื่องตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นเครื่องยนต์รหัสอะไรนะครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวรหัส แซด ซี ที่เป็นตัว twin cam นะครับ แซด ซี ในบ้านเราก็จะเป็น
อ๋อ
แซด ซี ที่เห็นกันส่วนใหญ่ก็เป็น แซด ซี cam เดียว
อ่า
อ่าครับซึ่งแต่ตัว แซด ซี cam คู่นี้ส่วนใหญ่ก็จะผลิตมาให้กับตัว CRX ที่อยู่ในญี่ปุ่น เครื่องคันนี้จะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างเน้น torque ปลายจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิด
ครับผม
torque ตอนต้นนี้ออกตัวนี่คือเออมันแน่นอนครับ
อ๋อครับ เรือนไมล์เนี่ยก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะ โอ้สมัยนั้นนี่คงแบบไฮเทคน่าดูนะยุคนั้น
ใช่
ในขณะที่คนอื่นเขายังเป็นไมล์เข็มกันเนี่ย ก็จะมีรถญี่ปุ่นบางกลุ่มเนี่ยที่ได้แบบไมล์เรือนไมล์ดิจิตอล
ครับอันนี้ก็จะเป็น
เนาะ ครับ
option เสริมแล้วกันเรียก
อ่า
option เสริมดีกว่าครับ
option เสริม นอกจากจะเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผมแบบเหนือคาดมาก คือปุ่ม control พวกแอร์เนี่ย พวกความลมที่ออกมา ให้มันออกมาตรงๆออกข้างล่างเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันเป็นปุ่มเว้ย โอ้โห ดูทันสมัยมาก เป็นปุ่มกดแล้วมีไฟนะครับ โอ้โห เกียร์หนึ่งนี่มันพร้อมกระโดดจริงๆนะ โอ้โห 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 มันจริง มันจริง
มันมากครับ
เออ เราทำเสร็จเราขับเขาไปไหนบ้างครับเนี่ย
ก็คันนี้ก็หลักๆก็พยายามไปไม่ให้ไกลกรุงเทพมากก็มีสัตหีบไกลสุดแล้วครับ
อ๋อ แต่น่าจะเป็นรถที่ใช้ทุกวันนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ก็แทบจะทุกวันเลย
เพราะว่าผมเห็นแบบอ่าใส่
ครับ
Android Auto มาแล้ว
ครับเพราะผม
ไม่
เพราะผมก็เชื่อว่ารถพวกนี้ก็ยังอย่างน้อยออกมามันก็ต้องขับอะครับถ้าเกิดพวกนี้จอดมันน่าจะพังไวกว่า
<laughs> โอ้ สุดยอดมากโอ้โห
ก็เลยเอามาใช้จริงหน่อยครับ
เรียกได้ว่าชื่นชอบมันแล้วยัง enjoy กับมันได้ทุกวันเนี่ยสุดยอดจริงๆ
ครับผม
คิดว่าเสน่ห์ของรถคันนี้ครับที่เราเราได้ขับมันเนี่ยที่แบบโอ้โหเราชื่นชอบจนต้องขับทุกวันเนี่ยมันคืออะไรครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นหนึ่งก็คือด้วยที่ว่าที่บ้านผมเริ่มมาขับเทียน่าแต่ไหนแต่ไรก็จะเจอแต่ความนุ่มนวลเนาะพอมาเจอคันนี้ก็เจอช่วงล่างโบราณหน่อยก็อาจจะรู้สึกแบบดิบๆได้
ครับ อ่าได้ feel ได้ feel
feel ดิบๆอ่า
อ่า
แล้วยิ่งพออะไรเพาเยอร์อีกยิ่งดิบไปอีกเลย
ครับผม
ไม่ใช่อะไรเมื่อยแขน
<laughs> เมื่อยแขนถ้าเกิดว่าต่อจากคันนี้เนี่ยครับ อยากจะไปเล่นคันไหนต่อไหมฮะ
ถ้าเกิดอย่างผมก็อยากไปเล่นอ่าลูกลูกของมันซึ่งซึ่งเป็นตัวอินเทก้าตัวแรกเลยดีกว่าที่เป็นตัวไฟป๊อปอันนั้นผมอยากเล่นมาก
อ๋อ อินเทก้าเนาะอ่าแสดงว่าชื่นชอบทรงแบบนี้ของ Honda มากๆอืม
ใช่ครับ แต่ ใช่ครับ ใช่ครับก็เขาเรียกว่าซีรีส์นี้ Torsion Bar Honda
อ่า Torsion Bar Honda
ใช่ครับ
ให้พี่ก๊อฟฝากอะไรนิดนึงครับ กับคนที่อยากจะเล่น Honda ยุค แปดสิบ
โอ้สำหรับ Honda ยุค แปดสิบ นะครับหนึ่งที่ต้องทำใจเลย
ครับ
ฝนตกอย่าขับออกไปเลยครับ มันกันน้ำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กันน้ำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ครับ และอีกการหนึ่งก็พวกแผงภายในก็
ครับผม
ดูแลมันให้ดี
อ่า
ครับ เป็นไปได้ก็เก็บผงกันชื้น
อ๋อ
จากขนมขนมเนี่ยมาวางไว้ในรถเลยครับ
อ่า
ครับ เพราะว่าอย่างแอร์พวกนี้มันเขาไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับบ้านเราตั้งแต่ต้น ก็คือยังไงเปิดรถมาก็ต้องมีกลิ่นชื้นอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดมีอะไรกันชื้นได้ก็ดีจะยืดพวกภายในให้ได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
ยืดระยะเวลาอายุของมัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ก๊อฟนะครับ ที่ให้เกียรติ Car Culture Thailand นะฮะได้มาสัมผัสรถ Honda CRX นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Car Culture Thailand ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ป้องและพี่ก๊อฟขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเวลาดี สี่โมงเย็นของทุกวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ